ย้อนประวัติศาสตร์แชร์ลูกโซ่จากแชร์แม่ชม้อยสู่ Forex3D การหลอกลวงที่ใช้การลงทุนบังหน้า กรณี Forex3D แชร์ลูกโซ่ที่สร้างความเสียหายมูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาท ผู้เสียหายกว่า 50,000 ราย ไม่ใช่ครั้งแรก และคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่นักลงทุนต้องเป็นเหยื่อของความโลภและความรู้เท่าไม่ถึงการเรามาย้อนประวัติศาสตร์แชร์ลูกโซ่ในประเทศไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน เพื่อเตือนใจให้นักลงทุนเรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีต และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อไปในอนาคต คลาสสิกสุดๆในสายแชร์ลูกโซ่ก็คือแชร์แม่ชม้อย ย้อนกลับไปปี 2525 นางชม้อยทิพโสได้เริ่มชักชวนคนใกล้ตัวให้มาร่วมลงทุนในธุรกิจซื้อขายน้ำมัน ด้วยวิธีการลงทุนที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน โดยผู้ลงทุนจะต้องนำเงินมาลงทุนไปซื้อรถน้ำมัน 1 คัน เป็นเงิน 160,800 บาท โดยจะได้การการันตีหรือผลตอบแทนร้อยละ 6.5 ต่อเดือน หรือเป็นเงิน 14,450 บาทต่อเดือน เรียกได้ว่าปีครึ่งก็คืนทุนแล้ว อีกทั้งยังสามารถถอนเงินต้นคืนได้ตลอดเวลาด้วยความที่เป็นอดีตพนักงานองค์การเชื้อเพลิง สร้างความน่าเชื่อถือในการทำธุรกิจซื้อขายน้ำมัน บวกด้วยผลตอบแทนที่สูงมาก จึงทำให้นักลงทุนแทบทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า พากันหลงเชื่อมาลงทุนในแชร์น้ำมันดังกล่าวต่อมาแม่ชม้อยขยายธุรกิจเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยที่มีเงินลงทุนไม่ถึง 100,000 บาท เข้ามาลงทุนในแชร์น้ำมันนี้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนน้ำมันทั้งคันรถ แต่สามารถลงทุนในล้อรถบรรทุกน้ำมันได้ โดยตั้งวงแชร์ขึ้นมาใหม่ชื่อว่าแชร์ล้อรถลงทุนล้อละ 40,000 บาท ได้ผลตอบแทน 6.5% ต่อเดือนเหมือนเดิม ทำให้นักลงทุนรายย่อยหลงเชื่อเข้ามาลงทุนอีกเป็นจำนวนมากสุดท้ายกว่าทุกอย่างจะเฉลยออกมาว่าการลงทุนในธุรกิจน้ำมันของแชร์แม่ชม้อยไม่เคยมีอยู่จริง เงินผลตอบแทนที่จ่ายให้กับนักลงทุนก็คือเงินของนักลงทุนรายใหม่ที่ใส่เข้ามาในวงแชร์ แชร์แม่ชม้อยก็สร้างความเสียหายรวมกว่า 45,000 ล้านบาท ผู้เสียหายมากกว่า 15,000 คน ศาลพิพากษาตัดสินจำคุกแม่ชม้อย 117,595 ปีแต่ต่อมาได้รับโทษเหลือเพียง 7 ปี 11 เดือนเท่านั้น ปิดตำนานมหากาพย์แชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่ของประเทศไทย ปี 2556 กระแสคริปโตเคอเรนซี บิตคอยน์และ ICO Token มาแรง มาพร้อมกับนวัตกรรมบล็อกเชน บริษัท UFUN ได้สร้างเงินดิจิทัลของตัวเองขึ้นมา มีชื่อว่า U-Token โดยตัว U-Token นี้สามารถนำมาซื้อขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ในระบบนิเวศของ UFUN ได้ ไม่ว่าจะเป็น UFUN Property UFun Media UFun Store และตัว U Token นี้นักลงทุนสามารถซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม U-Trade ได้อีกด้วย แต่กิมมิคที่สำคัญที่ดึงดูดนักลงทุนให้มาซื้อ U-Token ก็คือการปั๊มราคา U-Token ให้มีมูลค่าสูงขึ้นถึง 600% ภายใน 1 ปี โดยมีบางช่วงที่ระบบทำการกำหนดราคา U-Token ไม่ให้คนขายตั้งขายต่ำกว่าราคาปิดของเมื่อวานได้ การซื้อขาย U-Token จึงมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวัน สร้างความประทับใจให้กับนักลงทุนเก่าที่ลงทุนไป และเร่งการตัดสินใจให้นักลงทุนใหม่ที่จะเข้ามาลงทุน เพราะถ้าลงทุนช้า ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกด้วย สุดท้ายเมื่อทุกอย่างเฉลยว่าธุรกิจทุกอย่างของกลุ่มยูฟันเป็นเพียงธุรกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ทางการตลาดเท่านั้น ไม่ได้มีกำไรอย่างที่ให้ข้อมูลกับนักลงทุน และราคาของยูโทเค็นก็ถูกปั่นขึ้นมาจาก demand เทียม ไม่สามารถที่จะนำไปซื้ออะไรได้ สร้างความเสียหายไปกว่าพันล้านบาท ผู้เสียหายมากกว่า 2,000 คนเป็นอีกหนึ่งแชร์ลูกโซ่ที่สร้างความเสียหายในวงกว้าง ทั้งทหาร ตำรวจ หมอ นักธุรกิจจนถึงดารานักแสดง ปี 2557 บริษัท OD Capital หรือ ODFX อ้างว่าผู้ลงทุนใน ODFX มีสิทธิ์แปลงสภาพเป็นหุ้น GMCI เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศสหรัฐอเมริกา และเข้าเทรดในตลาด NASDAQ โดยผู้ลงทุนจะได้ราคาวงในเพียง 0.5 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ราคา GMCI บนกระดานเทรดมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2.4 ดอลลาร์สหรัฐ และบริษัทอ้างว่ามีธุรกิจหลักคือการเป็นนายหน้าหาลูกค้าให้กับโบรกเกอร์ Forex ตัวบริษัทมีกำไรสะสมมหาศาล สามารถมาแบ่งปันให้ผู้ถือหุ้นได้ถึงเดือนละ 2-10% อีกทั้งยังทำตลาดผ่านทีมแข่งรถ OD Racing และเปิดตัวที่งาน IFX Expo สร้างความเชื่อถือให้กับนักลงทุนหลงเชื่อว่ามีตัวตนอยู่จริง และด้วยเงินลงทุนที่เริ่มต้นเพียง 30,000 บาททำให้มีนักลงทุนรายย่อยแห่กันเข้ามาลงทุน OD Capital เป็นจำนวนมากสุดท้ายด้วยผลประกอบการที่ย่ำแย่ของ GMCI หุ้น GMCI ถูกถอดออกจากตลาด OD Capital หมดความน่าเชื่อถือ ผลตอบแทนที่จ่ายให้กับนักลงทุนก็คือเงินของนักลงทุนรายใหม่ไม่ได้มีกำไรจากผลประกอบการอย่างที่กล่าวอ้าง วงแชร์ก็แตกสร้างความเสียหายมูลค่ามากกว่าพันล้านบาทให้กับนักลงทุนกว่า 6,000 คน ปี 2558 นายอภิรักษ์โกธิและเพื่อนได้ร่วมกันสร้างเว็บไซต์ชื่อ Forex 3D โดยอ้างว่าใครที่อยากลงทุนในการซื้อขายคู่เงิน หรือที่เรียกว่าการเทรด Forex แต่ไม่กล้าลงทุนเอง เนื่องจากอาจจะกลัวว่าจะขาดทุน สามารถที่จะนำเงินมาฝากกับ Forex 3D ได้เลย แล้วทาง Forex 3D จะนำเงินไปลงทุนให้ด้วย AI อัจฉริยะ และทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้ถึง 10% ต่อเดือน โดยในช่วงแรกมีผลตอบแทนได้จริง ซึ่งเงินที่จ่ายผลตอบแทนก็คือเงินของนักลงทุนเองที่นำมาลงทุน บวกกับการทำการตลาดผ่านดารานักแสดงที่มีชื่อเสียง มีการเปิดตัวโชว์รูมรถหรู ชื่อ RKK Auto Car ขายรถหรูอย่าง Lamborghini Porsche Ferrari และสร้างโปรไฟล์ของทีมงานผู้บริหารให้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุนเป็นอย่างมาก ต่อมาในช่วงปี 2561 Forex 3D เริ่มมีการจ่ายเงินล่าช้า นักลงทุนไม่สามารถถอนเงินต้นคืนได้ เริ่มมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์มากขึ้น จนสุดท้ายวงแชร์ก็แตก ไม่มีการนำเงินไปลงทุนสร้างผลตอบแทนในตลาด Forex เหมือนอย่างที่กล่าวอ้าง รวมมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก Forex 3D มากถึงกว่า 30,000 ล้านบาท จะเห็นได้ว่าทุกเหตุการณ์มีเค้าโครงคล้ายคลึงกัน มีการนำเรื่องการลงทุนที่เป็นกระแสในช่วงเวลานั้นๆมาบังหน้า และมีการพัฒนาในเรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือเพื่อหลอกเหยื่อมากขึ้นเรื่อยๆ